ได้เวลาตบกับเจ้าฮักกี้ หมุนมือโผล่เข้าไปหุยหน้าสั่นไปดิ เจ้าปิกาจู หลบซ้าย แม่ปิกาจูกางเกงใน <laughs> ต่อยไปโอ้ยกล้ามเยอะแบบนี้ ต่อยโคตรแรง มาโชว์พลังหน่อยเพื่อน มนุษย์ฉลามเฮ้ยต่อยไปปุ้งปุ้งปุ้งหุยเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Poppy Evolution ทดลองผสมร่างมอนเตอร์ นั่นเองนะครับผม แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่คล้ายๆกับเกม Monsters Lab ที่เราเพิ่งเล่นกันไปนะ ก็จะเป็นการผสมชิ้นส่วนของสัตว์ประหลาดหรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ มากมายกันเลยนะ แต่สำหรับในเกมนี้จะมีการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากกว่านั้น เดี๋ยวเราจะต้องทำให้เจ้ามนุษย์คนนี้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่มีพลังการต่อสู้สุดอลังการกันให้ได้ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการผสมร่างมอนเตอร์ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ไปสิอุ้ยวิ่งหนีเร็ว นี่ผสมร่างที่ถูกต้องหุ้ยนี่มันน่าจะเป็นเจ้าฮักกี้หรือเปล่า โอ้โหลองเป็นส่วนขาที่ผิดแปลกดูสิเฮ้ยขาแดงอะไรวะเนี่ย นี่ชนคน มาคราวนี้ก็เป็นหัว นี่หัวเจ้าฮักกี้ เฮ้ยเจอกับตัวอะไรวะเนี่ย มาต่อสู้กันหน่อย ตอนนี้ก็กด Tab ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนเตะ slow motion นี่ โอ้โหล่วง <laughs> ก็มีการผสมชิ้นส่วนที่ถูกถูกผิดผิดมั่วซั่วเหมือนกันนะ เฮ้ย ตัวนี้ เฮ้ย นี่มันจากเกม Five Nights Freddy's ใช่ไหมเอ่ย โอ้โห มอนเตอร์ใหม่ปลดล็อกแม่มาทั้งตัวเลยนะ มีการดูโฆษณาเพื่อเก็บตังค์เพิ่มขึ้นด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอลองเป็นส่วนหัวที่ เฮ้ย ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ นี่ ส่วนหลังก็ โอ้โห เหมือนจะเป็นเจ้าสไปเดอร์แมน โอ้โห ผสมไปเรื่อยๆ มา ชนถัง โอ้ย เลือดลดดูสิ แม่ชิ้นส่วนอันหลากหลาย อย่าทำลายกันหน่อย ตู้เซฟ อย่าโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหโอ้โหต่อยยับ เฮ้ย คูณเท่าไหร่125โคตรน้อย ถ้าถึงเลเวล 4 นี่จะมีการทำอะไรหรือเปล่านะ ต้องมาดูกัน เอาละคราวนี้ ชิ้นส่วนที่ถูกต้องหุยเป็นเจ้าตัวนี้ เฮ้ย เฟรดดี้เนี่ยผม โอ้โห โอ้โห ชน เฮ้ย คราวนี้สู้กันเอง มาทำอะไรเอ่ย เฟรดดี้ปะทะเฟรดดี้ เฮ้ย กด Tab นี่ พลังตบหน้าโอ้ยแข่งกันตบหน้าครับผม มาคราวนี้เจอ โอ้ฟาดไปโคตรเบา เฮ้ย พลังหมัด อย่าหมุน ตบโหโอ้โห ล่วงไปดิแม่ค่อนข้างจะสะใจไหนขอดูหน่อยสิตรงนี้ก็สามารถเฮ้ยเลือกเจ้ามอนเตอร์กันได้ครับผมก็มีมอนเตอร์เฮ้ยค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะนี่คือตัวอะไรเอ่ยโอ้โหกระต่ายไปเพื่อน ตอนนี้ก็ลองเปลี่ยนชิ้นส่วนปึ๊บนี่โอ้โหมาแล้วเพื่อนพลังกระต่ายเราจะลองเอาแบบว่าร่างปกติกันก่อนนะกระต่ายแบบตัวสีขาวเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยโอ้โหนี่มันจระเข้ถือขวานมาปะทะกันหน่อยโอ้โหตัวเล็กกว่าเยอะยังไงวะเนี่ยเฮ้ยต้องหลบ แล้วก็ว้าวหลบขวานี่กดแท็บมันมึนโอ้ยมันเหนื่อยต่อยไปโอ้ยโอ้โหใจเย็น หลบก่อนมาเอ้ยจะหลบอีกทีนึงแล้วก็เตะต่อยโพะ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 จะตายเฮ้ยใจเย็นหรือจะหลบซ้ายแล้วก็หลบขวามาก่อนมาได้เวลาการเผด็จศึกอย่ากดรัวๆปั๊บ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 มาเอาให้ปลิวโบเข้าไปโอ้โห โหดเอาเรื่องเลยนะเอาละคราวนี้ก็มาผสมชิ้นส่วนที่มั่วซั่วกันหน่อยเพื่อนนี่ผมวิ่หุยหลบตำรวจคราวนี้ก็เป็นตัวอะไรเอ่ยแม่ต้องมาลุ้นหน้าตาเอานะป๊าบส่วนหัวเป็นเจ้ากระต่ายเฮ้ยส่วนลำตัวก็โอ้โหแดงๆโคตรจะเยอะเฮ้ยปะทะกับเจ้าฮักกี้มาอุ้ยแต่งตัวโคตรเท่เลยนะดูสิโป๊ะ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 หมัดรัวเตะไปหนึ่งที คราวนี้ก็เป็นเจ้าฮักกี้หน่อยละกันนะเราจะทำการผสมร่างเจ้าฮักกี้กับสิ่งมีชีวิตแปลกๆอีกมากมายอุ้ยมีเลื่อยใจเย็นนี่ส่วนหัวเป็นเจ้าฮักกี้ธรรมดาส่วนอื่นก็มั่วซั่วซีซัวไปเลยนะอุ้ยเป็นการเปิดตู้เซฟมาเจ้าฮักกี้ตัวสีเหลืองนี่ต่อยไปโป๊ะโป๊ะโอ้ยทั้งตัวทั้งแขนนี่สีเหลืองไปเลยนะ เฮ้ยโอ้โหคราวนี้ปลดล็อกชิ้นส่วนใหม่เอ้านี่มันสควิดเกมนี่หว่าคราวนี้ด่านเป็นแบบว่าสีเขียวๆอ๋อปลดล็อกเจ้านี่อย่างนั้นเหรอดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกชิ้นส่วนใหม่ได้นะเราต้องเก็บตังค์เพื่อปลดล็อกทุกชิ้นส่วนแม่นึกว่าจะมาทั้งตัวเหมือนแบบตัวอื่นๆนะเอาละคราวนี้ก็ปลดล็อกได้ครบเรียบร้อยไปเลยเพื่อนคราวนี้ก็ขอดูหน่อยร่างของเจ้า ผู้คุมในสควิดเกม หัวแดงดีจริงๆนี่ชนล่วงเฮ้ยแล้วก็นี่เพิ่มมือมาก่อนปั๊บปั๊บปั๊บเอาละโอ้โหสู้กับเจ้าเวนอมอย่าเจอกันหน่อยผู้คุมปะทะกับเวนอมเฮ้ยพลังตบคูณสี่ตบหน้าเอาได้เพื่อนตอนนี้อุ้ยโอ้โหแม่ไม่แรงไม่แรงพลังคูณสี่โบะเข้าไปเฮ้ยปลิว กว่าจะปลดล็อกคราวนี้ค่อนข้างจะนานนะเฮ้ยเก็บกุญแจได้ครบ3ดอกกันแล้วเพื่อนโอ้โห นี่มันเจ้าปิกาจูปั๊บปั๊บปั๊บได้ส่วนแขนไหนดูสิชิ้นส่วนของโอ้โหแขนปิกาจูอุ้ยเจ้าปิกาจูร่างกล้าม <laughs> แม่กว่าจะปลดล็อกได้นี่ลำบากไปเพื่อนตอนนี้ก็ดูสินี่เป็นร่างสมบูรณ์กันก่อนปั๊บปั๊บปั๊บมากล้ามแขนของเจ้าปิกาจู ต่อไปก็ร่างกายครับผม นี่ร่างกายอันมีกล้ามโอ้โห มาตอนนี้ปั๊บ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 โอ้ยเลือดน้อยแม่ระวังตายนะเพื่อนเฮ้ยเจอกับเจ้าปีศาจวันคริสต์มาสเอาละเจ้าปิกาจูหลบซ้ายแม่ปิกาจูกางเกงใน <laughs> ต่อยไปโอ้ยกล้ามเยอะแบบนี้ต่อยโคตรแรงบับบับบับเอ้ยโอ้ยระวังเอ้าต่อยไปเรื่อยๆปึ๊บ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 เฮ้ยยังไม่ตายอีกโอ้ยเฮ้ยปึ๊บนี่แล้วก็ตายซะเถอะหมัดปิกาจูโอ้โหเฮ้ยคราวนี้ก็ดูเจ้าปิกาจูที่ร่างแปลกๆนิดหนึ่งนะเนี่ยผมมาแขนมาก่อนหลบไปเรื่อยแล้วก็ส่วนหัวเป็นของปิกาจูมาที่ส่วนขาต่อปั๊บ ขาเจ้าฮักกี้นี่หว่า อีกข้างนึงอย่าสู้กันหน่อยโอ้โห พลังหมัดเฮ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาหมัดแยบมือปลิวเอาละคราวนี้โอ้โหปีศาจมินเนี่ยนเฮ้ยชิ้นส่วนในการปลดล็อก 4,500 เลยนะดูโฆษณาเอาละกันโอ้โห นี่ก็คือร่างของเจ้ามินเนี่ยนที่สมบูรณ์แล้วอย่างนั้นล่ะตอนนี้ก็ผสมร่างสมบูรณ์มาก่อนโอ้โหด้านหน้านี่อุปสรรคค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะว้าว เป็นการแข่งขันการตบหน้าอีกแล้วเพื่อนว้าขยายลำตัวเจอกันหน่อยเจ้าจระเข้ เฮ้ยจึ๊บเอ้ยพลังคูณ5โอ้ยแรงมากคราวนี้เฮ้ยโบโอ้โหพลังเอาใหม่ชึบมือพลังคูณ5เหมือนเดิมตบแบบรุนแรงครับผมโอ้โห สลบไปเพื่อนคราวนี้เจ้ามินเนี่ยนผสมร่างครับผมรู้สึกเหมือนเป็นมินเนี่ยนที่ผสมร่างปลาไปเลยนะโอ้โหนี่มันเจ้าเวนอมมีขวานเฮ้ยหลบซ้ายมาก่อนแล้วก็หลบซ้ายทีนึงต่อยไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โห ต่อยขามันต่อยไข่ <laughs> เฮ้ยหลบไปจึ๊ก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 เฮ้ยได้คูณเท่าไหร่4.8 ตายซะเถอะโอ้โห โอ้โหจะบอกว่าร่างคราวนี้นี่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดดีนะแม่หัวเป็นปลาแบบปลาฉลามเลย <laughs> มาเดี๋ยวมาดูหน้ากันซิว่าตัวนี้เราผสมออกมาได้หน้าตาเป็นแบบไหนครึ่งมนุษย์ครึ่งปลาฉลามไอ้โป๊ะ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 เอ้ยคูณ5เตะไป โอ้ยดูหน้าสิเพื่อน เฮ้ย ปลดล็อกมนุษย์ปลาโอ้ยแล้วก็ปลดล็อกเจ้าชิ้นส่วนของตัวนี้กันด้วยฟับฟับฟับ ส่วนแขนไหนดูสิโอ้โหปลดล็อกเพิ่มมาได้ถึง2ตัวกันเลยนะนี่ใช้เงินไปก่อนปลดล็อกโอ้โหส่วนหัวเฮ้ยหัวฉลามปลดล็อกเรียบร้อยเจ้าเฮ้ยมนุษย์ฉลามต่อไปก็เจ้าตัวนี้ปลดล็อกเจ้าหุ่นจระเข้เรียบร้อยลองใช้ดูสิไอ้เจ้าจระเข้โอ้โหเจอแต่เจ้าตัวนี้เป็นบอสได้มาเล่นเองสักทีไอ้คราวนี้ได้เวลาการเตะต่อยอย่ามาแล้วเจ้าจระเข้ต่อยต่อยชึบชึบชึบพลังหมัดรัวเฮ้ยลูกเตะจระเข้โอ้โห ต่อไปก็เจ้าตัวนี้มาลองดูหน่อยดูร่างสมบูรณ์หน่อยสิจะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนโอ้โหโอ้โหเส้นทางค่อนข้างจะยากลำบากครับผมอุ้ยดึงหลบถูกทางอุ้ยเป็นการเปิดตู้เซฟนี่เองมาโชว์พลังหน่อยเพื่อนมนุษย์ฉลามเฮ้ยต่อยไปปุ้งปุ้งปุ้งอุ้ยหมัดฉลามโคตรถึกเฮ้ยอุ้ยตู้เซฟกระเด็นตอนนี้ก็แอบมาปลดล็อกเจ้าเวนอมเป็นที่เรียบร้อยดูสิเจ้าเวนอมมาร่างสมบูรณ์โอ้ยชนกระเด็นเฮ้ยแรงเยอะเอาเรื่องมาแล้วจ้าโอ้โหเวนอมต่อสู้กับเจ้ามินเนี่ยนขอตบให้ปลิวกันหน่อยอย่าหมุนมือโอ้โห แม่มินเนี่ยนหน้าสั่นต่อไปก็อุ้ยอุ้ยตบลิ้นหลุดเฮ้ยใจเย็น หมุนมือคูณ5พลังเวนอมฟาดหน้าครับผมอย่า โอเคนะครับผมก็โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเกมที่มีให้เราผสมตัวได้อย่างมากมายกันเลยนะเกมนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะรับรองเลยว่าสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างแน่นอนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ